ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้า ในการ ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ที่เราอ่าน ที่จะ เสริมสร้างชีวิตจิตวิญญาณของพวกเรานั้นให้เติบโตขึ้น พบศิษยาภิบาลจากในลูกาบทที่ เก้า ข้อ สามสิบเจ็ด ถึงข้อที่ สี่สิบสาม หัวข้อวันนี้ที่ผมเองจะ ตั้งนั้นก็คือโปรดช่วยลูกของข้าพเจ้าด้วย อันนั้นเป็นคำพูดของคุณพ่อที่ทูลขอพระเยซูเพื่อลูกชายเพียงคนเดียวที่ นะครับตนรัก ทางนี้เนี่ยจากคำพูด เนี่ย พวกเราที่เป็นพ่อแม่ เราสามารถที่จะทูลขอ จากพระเจ้าต่อพระเจ้าเพื่อลูกของเราเมื่อ ลูกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตหรือปัญหาหรือตกอยู่ในสภาพของการทดลอง หรือความทุกข์อะไรบางอย่าง ให้เรามาดูนะครับ มีอยู่สองข้อคิดด้วยกันข้อคิดประการที่หนึ่ง นั่นก็คือพวกสาวกอยู่ในข้อที่ สี่สิบ ถึงข้อที่ สี่สิบเอ็ด พ่อคนนี้ มาหานะครับสาวกของพระองค์ เพื่อที่จะให้พวกสาวกอธิษฐาน นะครับขับผีออกจากลูกชายของเขา แต่ปรากฏว่าพระคัมภีร์บอกว่า พ่อของเขาพูดกับพระเยซูว่าแต่เขาทำไม่ได้ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่บอกให้พวกเราว่าเอ๊ะทำไมสาวกเมื่อก่อนหน้านี้พระเยซูส่งเขาออกไปประกาศเป็นคู่ๆ เขาอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วย เขาขับผีเขารักษาโรคภัยต่างๆแต่ครั้งนี้เนี่ยกลับตรงกันข้ามคือเขา ไม่สามารถที่จะ ช่วยขับผีออกจากเด็กคนนี้ได้หรือรักษาเด็กคนนี้ พระเยซูได้บอก นะกับ พวกเราอยู่ในข้อที่ สี่สิบเอ็ด บอกว่า เพราะสาวกนั้นขาดความ เชื่อและ มีอะไรครับ มี จิตที่วิปลาสนะครับหมายความว่ายังไง คำว่าวิปลาสนะครับ สามารถแปลได้ว่ามีทิฏฐิชั่ว เราเห็นว่าสาวกตอนที่อยู่กับพระเยซูช่วงนั้น นะครับ เขาเองทำไมครับมีความเชื่อเต็มเปี่ยมพระองค์ประทาน ฤทธิเดชอำนาจ สิทธิให้กับเขาในการกระทำ แต่พระเยซูได้ขึ้นไปบนภูเขาอธิษฐาน เขาไม่ได้ใช้ชีวิตในช่วงนั้นที่จะอธิษฐาน เป็นไปได้ว่า สาวกความเชื่อของเขานั้นก็ทำไมครับ ลดน้อยถอยลง และบวกกับนะครับทิฏฐิชั่วหมายถึง จิตใจต่างๆความคิดภายในต่างๆซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องซึ่ง พระคัมภีร์ไม่ได้บรรยายว่าอะไรคือ ทิฏฐิที่ไม่ถูกที่เกิดขึ้น ในใจของสาวกเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในการที่เราจะอธิษฐาน เพื่อให้คำอธิษฐานเราสำลิดเกิดผล หรือเราจะทูลขอสิ่งใด ที่พระเจ้าจะอวยพรและตอบคำอธิษฐานของเรา หรือเราจะอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วยคนหนึ่งคนใด เพื่อรักษาการรักษาเราต้องมีความเชื่อ ไม่เพียงแต่มีความเชื่อเท่านั้น เราจะต้องมี ความประพฤติ ที่ถูกต้องด้วย นะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำ อธิษฐานที่จะสำลิดผลเป็นคำอธิษฐาน ที่ประกอบด้วยความเชื่อและการเชื่อฟัง ดำเนิน อยู่ในทางคำสอนของพระคัมภีร์ ชีวิตนะครับของเรา ผู้ที่อธิษฐานนั้น เป็นนะครับ พลังอันหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนให้คำอธิษฐานของเรานั้นสำลิดผล คำพูดของพระเยซูนั้นได้พูดว่าเราต้องอดทนอยู่กับเจ้านานสักเท่าไหร่ นั่นเป็นคำพูดที่พระองค์ระบายพูดบอกถึงความรู้สึกของพระองค์ว่า พระองค์ไม่สามารถที่จะอยู่หรือต้องอดทนที่ต้องอยู่กับคนที่ ไม่เชื่อหรือขาดความเชื่อศรัทธาในพระองค์ นะครับผมจะไม่ได้ลงลึกในตอนนั้นให้เรามาดูข้อคิดประการที่สองคือพระเยซูอยู่ในข้อที่ สี่สิบสอง ถึงข้อที่ สี่สิบสาม พระคัมภีร์ได้บรรยายไว้ว่าพระเยซูตรัสสำทับผีโสโครกนั้น และทรงรักษาเด็กให้หาย พระเยซูทรง สองจุดหนึ่ง ขับผีออกและไม่เพียงแต่ขับผีออกเท่านั้นพระองค์ยังทรง รักษา เด็กคนนี้ซึ่งในพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้าบอกว่าเด็กคนนี้ มีโรค นะครับประจำตัวก็คือโรคลมบ้าหมู สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้นะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับแน่นอน นะครับบางโรค มาจากหรือสาเหตุ มาจาก นะครับวิญญาณชั่วที่อยู่ภายในชีวิตของคนป่วยไข้ แต่ผมพูดอย่างนี้หมายถึงว่าไม่ใช่โรคทุกๆโรคเสมอไปนะครับ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับโรคบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา เป็นมาจากสาเหตุ ของวิญญาณชั่ว นะครับเราไม่รู้เด็กคนนี้ได้รับ โรคนี้หรือวิญญาณเข้ามาในตัวได้อย่างไร แต่พระเยซูได้ขับผีออกจากเด็กคนนี้และไม่เพียงเท่านั้นยังทรงรักษา โรคลมบ้าหมูในตัวของเด็กคนนี้ด้วย สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับคริสตจักรของพระเจ้า ผู้รับใช้ของพระเจ้าคริสเตียน เราไม่เพียงแต่ที่จะปลดปล่อยคนนะครับ จาก วิญญาณ ไม่ใช่ นะจาก ธรรมชาตินิสัย บาปที่พันธนาการชีวิตของมนุษย์แต่คริสตจักรนะครับของพระเจ้า จะต้องรักษาโรคฝ่ายวิญญาณจิตด้วยคริสตจักรนะครับ จะต้องประกาศ เรื่องข่าวประเสริฐของพระเจ้ารอดพ้นบาป ให้พ้นจากนะครับโลกแห่งความบาป และ พร้อมกับคริสตจักรที่จะต้อง ช่วยปลดปล่อยคนจากอำนาจบาป ที่พันธนาการชีวิตของ เอ่อคนเหล่านั้นที่ไม่มีพระเจ้า อันนั้นเป็นพันธกิจที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้ที่ นะครับพระเยซูได้ทรงกระทำและเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรเรา ขอพระเจ้าอยู่กับเรา และพระวจนะของพระองค์